เรื่องมีอยู่ว่า เอฟ ซี ที่น่ารักหลายคนขอมาว่าช่วยแกะสูตรชานี้ให้หน่อยได้ไหม ชาตัวใหม่ล่าสุดค่ะ แบล็คทีที่มีพุดดิ้งขาวๆน่ารักน่ารักอยู่ข้างบน โอเค ก่อนที่เราจะแกะได้เราก็ต้องมาชิมเขาก่อนเนาะ ราคา หกสิบห้า บาท ไม่เบาอยู่นะ แต่ด้วยความมีพุดดิ้งอะเนาะก็ทำยากอยู่ พอจะสั่งอ่ะพนักงานยังไม่ว่างเจ้าเราก็สำรวจร้านรอ เดินไปเจอ shelf วางถุงชาดึงดูดสายตามากๆเลยนะคะ แต่ดูจากราคาแล้วเนี่ยเหมาะสำหรับผู้บริโภคมากกว่า คือกลุ่มลูกค้าที่แบบมาเดินเที่ยวห้างเนาะแล้วอยากซื้อชาไปชงกินเองที่บ้าน เพราะว่าถ้าเราซื้อไปขายเนี่ยด้วยราคาแบบนี้คือถ้าเราไปซื้อร้านส่งมันจะถูกกว่านะคะ ยิ่งเวลาที่เราซื้อยกลังเนี่ยเราก็จะได้ราคาต้นทุนที่ดีกว่านี้เนาะ อันนี้จะเหมาะสำหรับแบบนักท่องเที่ยวหรือกลุ่มลูกค้าที่ซื้อไปชงกินเองที่บ้านมากกว่าค่ะ แล้วแต่พิจารณานะ สั่งออเดอร์ไปเรียบร้อยก็จ่าย หกสิบห้า บาทค่ะตัวค่ะ จากนั้นพอได้แก้วมาเราก็แบบยังงงอยู่ เอ๊ะใช้หลอดไหน หลอดเล็กธรรมดาหรือว่าหลอดไข่มุกก็เลยถามน้องพนักงาน น้องเขาน่ารักมากๆเลยนะคะ ยื่นหลอดปลายช้อนมาให้ค่ะ เกิดมาจนวันนี้เพิ่งรู้นะว่าชาตรามือเขามีหลอดปลายช้อนให้ด้วยอะทุกคน ไม่เคยใช้หลอดปลายช้อนของตรามือมาก่อน ตอนจะกินก็เล็งเอ๊ะจะดูดน้ำอย่างเดียวดีไหมหรือจะกินพุดดิ้งด้วย พุดดิ้งรสนุ่มมากค่ะทุกคนนุ่มแบบ feel ละลายในปากได้เลยอะแอบเก็บรายละเอียดดูหน่อยว่าเขาใช้แก้วขนาดไหน ใต้แก้วเขียนว่า สิบหก ออนซ์นะคะ ถ้าใครจำสูตรชาแบล็คทีที่ลี่เคยสอนไป สอง คลิปได้เอ่อรสชาติของ original เนี่ยเขาจะอยู่กึ่งๆนะ ระหว่างคลิปแรกกับคลิปสองที่ชงเย็น คือคลิปแรกก็จะฝาดเกินไปค่ะ ส่วนคลิปสองก็เบาไป เดี๋ยวให้ดูความพุดดิ้งว่านุ่มมากๆเลยแบบเหมือนมะพร้าวอ่อนที่อ่อนมาก เหมือนแบบไข่ตุ๋นแบบนั้นนะคะ แต่ว่าไม่คาวนะ หอมนมมากๆค่ะ แล้วก็รสชาติหวานน้อย ตอนแรกเราคิดไปเองว่าพุดดิ้งจะหวานเจี๊ยบ ไม่จ้ะพุดดิ้งหวานน้อย เราก็เลยมาแกะสูตร พยายามลองด้วยผงวุ้นอยู่ สาม ครั้งนะคะ ปรากฏว่า texture ของผงวุ้นมันไม่ได้จริงอะ่ะ คือแบบมันเวลาเซ็ตตัวแล้วเขาจะเด้งแบบกรอบๆเนาะเหนียวๆ แต่ว่าต้นตำรับของเขาเนี่ยมันจะเป็น feel นุ่มเลย คือไม่ได้มีความเหนียวความกรอบนะคะ ในส่วนของรสชาติเครื่องดื่มเราก็ต้องมาปรับกันใหม่เพื่อให้มีความคล้ายมากที่สุด ได้แค่คล้ายนะคะ แต่ว่าไม่ได้เหมือนเป๊ะ อ่ะเดี๋ยวลิจะให้ดูนะ อันนี้คือทำมาสามรอบแล้วนะ ใช้ผงวุ้น เพราะว่าราคาของวุ้นเนี่ยจะถูกกว่าเจลาตินนะคะ ก็เลยเลือกที่แบบจะได้ต้นทุนถูกที่สุด สุดท้ายไม่ได้จริงๆค่ะ ดูเลยว่ามันแบบดูแข็งๆอ่ะ มันไม่เหมือนเขาใช่ไหม ก็เลยต้องยอมแพ้นะคะ รสชาติเครื่องดื่มเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่ ยากตรงแกะพุดดิ้งนี่แหละ พอกินแล้วยังไงก็ไม่ได้อ่ะ ก็เลยต้องออกไปหาซื้อเจลาตินมาค่ะเราก็เอามา test ใหม่นะคะ รอบที่ห้านี่ test ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะ คิดในใจว่าถ้ารอบนี้ไม่ได้คือจะถอดใจแล้วนะ รู้สึกท้อค่ะ ปรากฏว่าสวรรค์เข้าข้างนะคะ ได้ค่ะในรอบสุดท้าย เดี๋ยวจะรีบมาทำคลิปแชร์สูตรให้นะคะ